จากศักยภาพและความพร้อมของขอนแก่น ในการเป็นศูนย์กลางการค้าการบริการ พาณิชยกรรม และการลงทุนกลุ่มพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สอดคล้องกับนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนการพัฒนา ทั้งในระดับชาติ ระดับภูมิภาค และระดับจังหวัด ทำให้ขอนแก่นเป็นหนึ่งในสามเมืองที่ได้รับคัดเลือกเป็นเมืองต้นแบบการพัฒนาตามแนวคิด ที โอ ดี ที โอ ดี หรือ Transit Oriented Development คือการพัฒนาพื้นที่เมืองโดยรอบศูนย์เปลี่ยนผ่าน หรือสถานีขนส่งมวลชน ที่มีความกระชับ มีการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบผสมผสาน เน้นการเดินเท้าและการปั่นจักรยานในระยะ สี่ร้อยถึงหกร้อยห้าสิบ เมตร และส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งมวลชน เพื่อลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล โดยสถานีรถไฟขอนแก่น ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทน ที โอ ดี ศูนย์ภูมิภาค Regional Center หรือ อาร์ ซี จากกลุ่มแนวเส้นทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือ ด้วยบทบาทความสำคัญของสถานีรถไฟความเร็วสูง สถานีกลางเมืองหลักระดับภูมิภาค และพื้นที่ในรัศมี ห้าร้อย เมตร โดยรอบสถานีอยู่ในการใช้ประโยชน์ที่ดินประเภทส่งเสริมการพัฒนาเมือง ซึ่งหากไม่มีการพัฒนา ที โอ ดี จะก่อให้เกิดปัญหาการขยายตัวของเมือง เกิดขึ้นตามแนวเส้นทางถนนสายหลัก การใช้ประโยชน์พื้นที่ไม่เต็มศักยภาพ ขาดการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมขนส่งที่เชื่อมโยงกับพื้นที่โดยรอบ และโครงข่ายรองรับการขยายตัวของเมืองในอนาคต สภาพจราจรหนาแน่น และใช้ยานพาหนะส่วนบุคคลมากกว่าระบบขนส่งสาธารณะ ขาดระบบสาธารณูปโภคและสาธารณูปการ เพื่อรองรับการขยายตัวของเมือง ขาดโครงข่ายสัญจรสีเขียว เช่นทางเดินเท้าและทางจักรยาน เกิดปัญหามลภาวะในเมือง และคุณภาพชีวิตคนเมืองลดลง แต่หากมีการพัฒนาตามหลัก ที โอ ดี จะทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินเต็มศักยภาพ มีประสิทธิภาพ และมีความหลากหลาย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่โดยรอบ ที โอ ดี สถานีขอนแก่น มีระบบโครงข่ายคมนาคมขนส่ง เชื่อมโยงพื้นที่ชุมชนเดิม และชุมชนใหม่ มีโครงข่ายสัญจรสีเขียว และทางจักรยาน เชื่อมโยงพื้นที่สาธารณะ และการเดินทางภายในเมือง เปิดโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับพื้นที่โดยรอบสถานี ที โอ ดี ขอนแก่น ได้แก่ โรงแรมที่พัก สถานที่รองรับการประชุม แนวคิดการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟขอนแก่น มุ่งส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมต่อ ระหว่างสถานีรถไฟความเร็วสูง เพื่อพัฒนาเป็นพื้นที่ศูนย์กลางเมืองขอนแก่นแห่งใหม่ ที่มีการใช้ประโยชน์ที่ดินผสมผสาน และสร้างสรรค์กิจกรรมภายในเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ นวัตกรรม การเติบโตของชุมชน และการใช้ชีวิตในเมืองอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ Innovative and Sustainable City with Connection Points for People, Information and Business ใช้ประโยชน์ที่ดินผสมผสานอย่างคุ้มค่า ด้วยการวางผังเมืองอย่างเป็นระเบียบ เป็นทั้งแหล่งงาน พื้นที่พาณิชยกรรม ที่พักอาศัย พื้นที่บริการสาธารณะ ที่พักผ่อนหย่อนใจ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างครบครัน เข้าถึงง่ายด้วยโครงข่ายคมนาคม ด้วยการออกแบบให้มีระบบขนส่งมวลชนขนาดรอง หรือฟีดเดอร์ ทำหน้าที่เชื่อมต่อการเดินทางในพื้นที่ที่อยู่นอกรัศมีการเดินเท้า ไปยังจุดหมายปลายทางพื้นที่ภายนอกได้ ด้วยความถี่ในการให้บริการที่เหมาะสม มีความสะดวกในการเชื่อมต่อ ใช้ระยะเวลาน้อย และประหยัดค่าใช้จ่าย เดินสะดวก ปั่นปลอดภัย เชื่อมโยงเมือง ด้วยโครงข่ายสีเขียว การออกแบบพื้นที่เน้นส่งเสริมการเดินทางที่ไม่ใช้เครื่องยนต์ หรือ Non-Motorized Transport โดยออกแบบให้มีทางเดินเท้าที่ครอบคลุมเข้าถึงทุกพื้นที่ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และการเชื่อมพื้นที่สาธารณะภายในเมืองด้วยโครงข่ายสีเขียว เพื่อสนับสนุนการเดินและการปั่นจักรยานให้สะดวกปลอดภัย ภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่น เดินหน้าพัฒนา TOD ขอนแก่น สู่ศูนย์กลางธุรกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยการพัฒนาพื้นที่อสังหาริมทรัพย์ รอบสถานีรถไฟขอนแก่น เน้นเปิดศักยภาพของพื้นที่ มีสถานีรถไฟทางคู่ และสถานีรถไฟความเร็วสูง เป็นศูนย์กลางการพัฒนา โดยแบ่งพื้นที่การพัฒนาเป็น แปด โซน ประกอบด้วย โซนที่ หนึ่ง ย่านสถานีรถไฟทางคู่ และสถานีรถไฟความเร็วสูง รวมถึงชุมชนที่มีสัญญาเช่าในย่านสถานีบางส่วน และการพัฒนาเชิงพาณิชย์ โซนที่ สอง ย่านพาณิชยกรรม และศูนย์กลาง TOD โดยมีจุดเปลี่ยนถ่ายและเชื่อมต่อการเดินทางหน้าสถานี ซึ่งเหมาะแก่การพัฒนาแบบผสมผสาน เป็นอาคารศูนย์การค้า อาคารสำนักงาน คอนโดมิเนียม ตลาดรถไฟ และโรงแรมที่พักสำหรับนักท่องเที่ยว และผู้เดินทางมาติดต่อธุรกิจ โซนที่ สาม ย่านที่พักอาศัยและส่งเสริมอัตลักษณ์พื้นถิ่น เป็นย่านที่พักอาศัยคุณภาพแบบ low rise ของคนในเขตเมืองและชุมชนเดิมในพื้นที่ ผสานกับพื้นที่พาณิชยกรรมเดิม ส่งเสริมอัตลักษณ์พื้นที่ด้วยงานภูมิทัศน์ ให้เชื่อมต่อกับส่วนสถานีด้วยทางเดินเท้า ทางจักรยานที่สะดวกและปลอดภัย โซนที่ สี่ ย่านประตูเมืองขอนแก่น ศูนย์กลางธุรกิจและไมซ์และการพัฒนาแบบผสมผสานด้วยที่ตั้งที่มีศักยภาพ เชื่อมต่อกับสถานี แอล อาร์ ที ได้สองสถานี และเชื่อมกับรถไฟความเร็วสูง เหมาะแก่การพัฒนาเป็นอาคารสำนักงานชั้นดี ศูนย์ประชุม โรงแรมหรู และที่พักอาศัยชั้นดี ส่งเสริมการอยู่อาศัยและการทำงานด้วยพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ โซนที่ ห้า ย่านพัฒนานวัตกรรมและที่พักอาศัยคนรุ่นใหม่ เป็นศูนย์กลางการพัฒนานวัตกรรม กลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมเบา เอส เอ็ม อี และย่านที่พักอาศัย ตอบสนองการพัฒนาอุตสาหกรรมของจังหวัด และพื้นที่ใกล้เคียง พร้อมด้วยพื้นที่พาณิชยกรรม และที่พักอาศัยแบบโลไรส์ คอนโดมิเนียม ส่งเสริมการทำงาน และใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ ด้วยสภาพแวดล้อมที่ดี โซนที่ หก ศูนย์กลางพาณิชยกรรมระดับภูมิภาค ทั้งศูนย์การค้าระดับภูมิภาค ศูนย์ค้าปลีก อาคารสำนักงาน และโรงแรมที่พัก เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การท่องเที่ยว และบริการแบบครบวงจร โซนที่ เจ็ด ย่านการศึกษา พักอาศัย และการพัฒนาแบบผสมผสาน เป็นที่ตั้งสถานศึกษาเดิมในพื้นที่ พื้นที่ติดถนน พัฒนาแบบผสมผสาน เป็นสำนักงาน พาณิชยกรรม และที่พักอาศัย ที่ส่งเสริมการพัฒนาให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้วยระบบทางสัญจรที่สะดวกปลอดภัย และการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ย่าน เพื่อการพักผ่อนของคนในพื้นที่ โซนที่ แปด ย่านชุมชนเมือง เน้นการพัฒนา เป็นที่พักอาศัยที่มีคุณภาพของชุมชนเมืองและชุมชนเดิมในพื้นที่ รองรับการอยู่อาศัยในทุกระดับสะดวกปลอดภัย ใกล้สถานี แอล อาร์ ที และสถานีรถไฟ เชื่อมกับพื้นที่การพัฒนาแบบผสมผสาน ติดถนนมิตรภาพ ทั้งศูนย์การค้า ร้านค้าย่อยต่างๆ สำนักงาน และโรงแรมที่พัก และแบ่งการพัฒนาออกเป็น สี่ ระยะคือ ระยะที่ หนึ่ง ระยะเร่งด่วน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะที่ สอง ระยะสั้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระยะที่ สาม ระยะปานกลาง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ระยะที่ สี่ ระยะยาว ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ แม้ว่า ที โอ ดี จะมีประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม แต่ความท้าทายในการพัฒนา ที โอ ดี ของประเทศไทย คือ หนึ่ง การได้มาซึ่งที่ดิน สอง ขาดมาตรการทางผังเมืองที่ชี้นำการพัฒนาในระยะยาว สาม โครงสร้างพื้นฐานปัจจุบันไม่สามารถรองรับการพัฒนาพื้นที่หนาแน่นสูง สี่ ขาดแรงจูงใจในการลงทุนพัฒนา ทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน ห้า ขาดองค์กรการบริหารในทุกระดับ และ หก กฎหมายที่ใช้เพื่อการพัฒนา ที โอ ดี ยังไม่สมบูรณ์ ขาดเอกภาพ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่าย ภาครัฐร่วมผลักดัน ภาคเอกชนร่วมพัฒนา ภาคประชาชนร่วมใจเพื่อผนึกกำลังร่วมสร้างอนาคตการพัฒนาเมือง ด้วย ที โอ ดี